กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้าเด้อจ้ะพี่น้องเด้อนี่ มีข้าวผัดจ้ะ ข้าวผัดหมูของน้องน้ำฝนแล้วก็ข้าวผัดกะเพรา กระเพรา หมูกรอบไข่ดาวนะคะ มากินนำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้องน้ำฝนนะจ้า ตั้งกล้องกินกันเลยนะคะ มามาจ้ายั่วๆจ้า ดีพี่น้องบ่สุผู้สุคนบ่ส่งสุบอนนะจ้ะเด้อมากินข้าวนำแพรวาจ้ะพี่น้องจ๋าข้าวเช้าจ้ะ ข้าวเช้าบอกกระเทียมไปเลย
สำบายดีจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวกับน้องน้ำฝนจ้า
ไอ้ข้าวอันนี้ข้าวผัดน้องน้ำฝนจ้ะอันนี้ข้าวกะเพราหมูกรอบไข่ดาวจ้ะ สิบอกราคาได้อพี่น้องเด้อ อันนี้30 บาทจ้ะ30 บาทก็7,000กีบแล้วจ้ะเนาะ อันนี้40 บาทก็คือ10,000กีบจ้ะกล่องนี่7,000กีบ30 บาทจ้ะกล่องนี่40 บาท10,000กีบจ้ะมา ลงมือได้เลยจ้ะรุย กินกันเลยจ้ามากินนำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆจ้า ข้าวผัด7,000กีบได้บอกอย่างไรเด้อพี่น้องเนาะ อันนี้กะเพราหมูกรอบ คนละเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ เจ้าอยู่บนไหน้ำซุป เผ็ดดิ กับน้ำเลย1 เม็ด กินเผ็ดก็บ่ค่อยได้นี่พี่น้องเอ้ย นั่งกินอยู่ตาราง เฮ็ดอันนั้นไปนำเฮ็ดไอ้ ซักผ้าไปนำจ้ะ ซักผ้าแม่เนี่ยเดี๋ยวเพิ่งจะผ้าจืดๆอยู่ ทำอะไร นั่งตากแดด นั่งตากแดดพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่นั่งตากแดด นั่งบอกกันกับหมาพี่น้อง หมาสองตัวตัวนั้นแหละที่ไปว่าเคยไทยเบิ่งน่ะ นั่งบอกกันแม่มๆอยู่ ทั้งน่ะคนนั่งกิน นั่งกินบ่ ซักผ้าทำทั้ง เดี๋ยว ขำหนังฝนนะพี่น้องเด้อ หนังฝนนี่ข้าวผัด กินข้าวใหญ่กับไรได้ปากหน่อย ปากนั่งหน่อยๆอ้าวว่ากว้าง เจ้านี่ได้หน่อยเด้อพี่น้องบ่ได้ได้ปานใด เจ้าในเมืองอันนี้ เจ้าที่ว่าซื้อมาเมื่อนั้นได้น้ำซุปพร้อมนะ อยู่นี่จ้ะอยู่ในซอยจ้ะ ในหมู่บ้าน แต่ก็พอดีกินนะ มีแห้งพี่น้องเลย ตื่นสมานี่จักอิหยังหิวข้าวโลด มันแค่สิจอยเนาะ จอยขึ้น เสียงลมนะพี่น้องเลยบือๆอยู่ ทั้งลมทั้งหนาว เด้อพี่น้องเด้อแซ่บ แซ่บแซ่บ สองกล่องนี่รวมกันเป็น 17,000 กีบหรือว่า17,000 กีบจ้ะ สองกล่องนี่ สองกล่อง17,000เนาะ ข้าวสองกล่อง17,000 17,000กีบแล้วพี่น้องเด้อ17,000บาทเด้อ17,000กีบแล้วข้าว2กล่อง17,000กีบ ยังมากันเนาะ จบจบจบเลย แจกเลยผม
ครับนะ
เขาติดปาก มันจบจบเลย มันเบิดพี่น้องก็หิวหลาย จ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้ะ กดบักกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ สาวลาวพากินแพรวาเนาะพี่น้องเนาะ น้องที่เข้าเบิ่งคลิปแพรวา ขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้ะ อย่าเจ็บอย่าไข้ มีเงินใช้ได้หลายจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามาส่งกำลังแรงใจให้แพรวามาตลอดเลยจ้ะเด้อ ขอบคุณที่เบิ่ง ที่บ่ข้ามโฆษณาของแพรวาเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า
สบายดีจ้า สบายดีจ้า